สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สอง ตุลาคม หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ สอง กับ สี่ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า สอง เก้า หก นะ จับคู่ก็สองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองเก้าเก้าสองห้าเก้าเก้าห้านะ ต่อไปจีน วี ไอ พี บ่ายสามกับเก้าสองก็หก สามศูนย์สาม สามหนึ่งสามสองสามสามสามหกสามเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าหก อย่าลืมไปถึงเก้าเจ็ดเด้อ หกเก้าสามเก้าสองหกสามหกศูนย์แล้วก็หก หกสองสี่หกสี่สองนี่แหละเนาะเราเขียน สามหกหกสามสามเก้าเก้าสามหกสองสองหกนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อเอาเด้อเช้ากับบ่ายนะคะโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ